อะไรอ่ะ
ล่าสุดเปิดค่ายเพลงไปแล้วเนาะก็
เดี๋ยวนะ ค่ะ
ค่ายมันเปิด
ปล่อยเพลงออกมาแล้วแล้วก็รอเพลงใหม่อยู่อะ
ใช่ ใช่
มันเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย
รอเพลงใหม่อยู่ไหม ตอนนี้อะค่ะตอนนี้ก็ ตอนนี้ช่วงนี้ดูยูริอะค่ะพี่ ช่วงนี้ดูยูริของทางช่องสาม
เออ
นะ
ยังไง
ช่วงนี้ดูยูริค่ะชอบดูหญิงหญิง
แล้วทำไมเธออินเหรอแล้วเธออิน
ชอบดูหญิงหญิง
คะ
แล้วมันอินหรือยังไง
แล้วเธออิน
ก็ฟิน
อ่ะเธอก็สมเธอสมองไหลด้วยเหรอเรื่องยูริอ่ะ
เออ
จ๋า
ไหลไปด้วยเหรอเราอ่ะ
เธอสมองไหลด้วยเหรอยูริอ่ะ
ไหลค่ะ
เออ
เออ
ก็
ไหลไปทางไหน
ไหลไปข้างหน้าเอ้า
เออ
อาการไหลไปฝั่ง
ไหลไปไกลหรือเปล่
เราเราไม่เกี่ยว
ไหน
า
เราอย่าถอยหลังเราเราเรา
ไป
มันเกิดอะไร
มันจะไหลกับใครมันไหล
เออ
เราก็ดูเพื่อความบันเทิงเพื่อนเพื่อนเราผู้จัดการหรือน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า
ก็ดู
ก็คือช่วงนี้ติดยูริอยู่
และ เออ
ใช่ค่ะช่วงนี้ดูยูริ
แล้วเราอยากเล่นบ้างไหมอ่ะยูริอ่ะ
ช่วงนี้อยากเล่นบ้างไหม
เออ
หญิงหญิงใช่ไหมคะ
ใช
เออ่
กับใครคนแถวนี้ดี
เออ
อ่า
<laughs> มาหาแถวนี้เลยเหรอ
ก็แถวนี้ก็มีหญิงหญิงอยู่นะคะมีผู้หญิงเยอะเหมือนกัน
เออ
ไม่เอาจากว่าอย่างค่ายช่องสามเองเขาก็มีสร้างซีรีส์ยูริอยู่แล้ว
ไม่ถาม อ่
ถ้า
เออ
า
ทำถ้าทำก็น่าสนใจนะคะก็อยากเล่นกับผู้หญิงแต่เขาบอกว่าต้องไปเรียนนะคะมันจะมีเทคนิคในการแบบ
เออ
ไหน
อะไรเขาบอกว่าต้อง
จริงเหรอ
เออเรื่องอะไรอะไร
เขาต้องเรียนเขาบอกว่าต้องไปเรียนหนูก็เลยบอกจริงจังเลยเหรอพี่เราต้องไปเรียนแบบการแบบว่า
หรอ เออ การ
อ่า
สัมผัส
มองการ
การการเข้า
เออการมอง
สัมผัส
เอ็นซีเหรอ
การอะไร
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วเราประทับใจคู่ไหนอยู่ตอนเนี้ย
เออ
อ้าวแน่นอนเลยคะหลิงออมค่ะ
เออ
พี่หลิงหลิงกับน้องออม
นี่เราเป็นผู้นำเหรอเนี่ย
เออ
ใช่
ผู้นำ
ด้อมผู้นำด้อม
ผู้นำด้อมเหรอ
เขาก็มีด้อมมีมีผู้นำมีอะไรแต่ว่าเราเรา
อ๋อเหรอ เออ เราอินเราอิน
ช่องสามไงคะ
อ๋
อ่า
อ่า
แล้วเรามีโอกาสได้เจอหลิงออมจริงๆบ้างไหม
อ
อ๋อไปค่ะไปตอนนี้เหมือนเขามีเรื่องใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติดตามติดตามดูอยู่
อ่ามีโอกาสได้พูดคุยกับน้องไหม
มีคุยค่ะคือเคยเอ่อเวิร์กช็อปเคย เล่นเรียนเรียนการแสดงกับ
ด้วยกัน
พี่หลิงหลิงใช่
อ่าอ่าอ่า
อุ้ยชอบขนาดนี้ต้องต้องเล่นสักเรื่องแล้วล่ะ
สักเรื่องแหละ
ชอบพี่หญิงชอบน้องออม
เดี๋ยวก่อนเขากำลังพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปเดี๋ยวเราเข้าไปเราก็กลายเป็นแง่
เออ
ไม่เผื่อเราแบบ
ไม่เราต้องหาคู่ใหม่
หาคู่ใหม่ไง
เออเราต้องหาคู่ใหม่สิ
เออในช่องอ่ะ
กำลังมองหาอยู่นะคะหรือว่าคนนั้น
อ่ะ
ไซเรนหรือเปล่า
เอออาจจะเป็น
ใช่ไหม
หานางเอกในช่องสักคนหนึ่ง
แต่
มาคู่เรา
อ่าอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตอีกอ่า
เออ อ่า
โปรยมาแบบนี้คือจะมีหรือเปล่า
จะมีหรือเปล่านั่นน่ะสิคะเป็นเรื่องของอนาคต
เออ
หนูว่าน่าสนุกนะคะน่าสนุกใช่
แต่แล้วผู้ใหญ่เราถ้าผู้ใหญ่มาทาบทามเราก็สนใจ
หอมหอม
พร้อมใช่ไหม
น่าสนน่าสนค่ะ เพราะว่ายังไม่เคย
ใช่ไหมล่ะ
เออ
ยังไม่เคยก็ต้อง
เออ
ก็ต้องลอง
อะไรใหม่
อะไรใหม่ๆเออ
ใช่ลองอะไรใหม่
อ่าค่ะ
อะไรใหม่ๆหัวใจแล้วก็ต้องอะไรใหม่ๆด้วย
เออนี่แหละนี่แหละเรื่องนี้แหละ
ๆก็ไม่ใหม่นะ
ใหม่หรือเปล่า
ก็ไม่ใหม่นะ
แล้วมันเป็นยังไงล่ะพี่อยากรู้
เรารักอยู่ที่เดียวเนี่ยช่องสาม
โอ้โห
เขาถามเรื่องหัวใจไม่เกี่ยวกับช่อง
เขาถามเรื่องหัวใจ
ก็หัวใจของเรามีให้ช่องสามอ่ะ
โอ้
เออ
แล้วช่องสามเป็นของเราด้วยหรือเปล่า
อะไรนะคะ
เราช่องสามเป็นเจ้าของหัวใจเราหรือเปล่า
ไม่ช่องสามคือ
อ่า
คือ <laughs> ช่องสามคือเราเล่นละคร
เออเออเออ
คือเขาไม่ใช่ค่ะ พี่ดิวคือเจ้าของหัวใจของหนูเอง
อ่ะแล้วแล้วแล้ว
พี่ดิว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 
คุณดิวคุณดิว
เออ
อ่ะแล้วที่ล่าสุดไปเมืองนอกคนก็บอกว่าเราก็ไปหา
เอ
อุ้ย
้ ย
อุ้ยแรงม
ไปหาหัว
แรง
าก
ใจหรือ
อุ้ย
ไปตามหาหัวใจ
เปล่า
เออเยรวัต
ใช่ไหม
เราก็มีใจอยู่ตลอดเราต้องไปตามหาด้วยเหรอ นี่
แสดงว่าของเขา
เยอรมัน
หัวใจเขาเป็นของเราแล้วเหรอ
ไปเที่ยวไปหา
อ๋อ
ไปเที่ยวค่ะ ไปหาคุณแม่ เพราะว่าคุณแม่อยู่ที่นั่น
อ๋
ใช
อ๋อ
่
อ
หวานไหมคะเยอรมัน
เยอรมันต้องหวานด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ถ้าถ้ากินอ่าสตรอเบอรี่กิน
เออ
เออ
น้ำหวานหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เบอร์เกอร์ใส่น้ำตาลใส่ซอสเยอะๆก็หวาน
อ่
เออแล้วเรา
กินกับ
า
รู้สึกว่ามันหวานไหมล่ะ
ใครกินกับใคร
อะอะไรนะคะ
แล้วกินกับใครนะคะถึงหวานขนาดนั้น
เรากินกับเมาส์กับปาก
อะไรนะ
เออ
กับเมาส์กับปาก
อ่าแล้ว
กินกับปาก
แล้วแล้วแล้วได้เจอผู้ชายเยอรมัน
อุ้ยเยอะแยะเลยค่ะเขาเขาเขาประเทศเขามีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายมีเยอะมากเลย
เออ
แล้วหนุ่มเยอรมันเนี่ยมันถูกใจเราไหมล่ะ
เออ
อร่อยค่ะ อร่อย
ฮะ
อ่ะคืออะไรอร่อยคืออะไร
ฮะ
อาหารที่นั่นอร่อย
อร่อย
ไม่ว่า
พี่ถามว่าหนุ่มเยอรมันถูกใจ
แต่เยอรมันน่ะถูกใจ
อ๋
เรา
ไหมตอบว่าตอบ
อน้ำพริกหนุ่มที่ขายที่เยอรมันเหรอคะ
ไม่ใช่เราต้องตอบให้ตรงคำถาม
เออเก๋ไก่ตอบไม่ต้องคำถามค่ะลูก
อ่า
อ่าได้ได้ได้เจอเพื่อนไหมอา
จ๋า
แล้วเจอเพื่อนเพื่อนสนิทเราไหมล่ะ
บีอาบีได้เจอไหม
เฮ้ย คุณ
เราเป็นยังไง
เก่าแล้วเหรอ
พี่เมตตาด้วยคำว่าเพื่อนสนิทเลยนะ
เออ
เก่าเก่าแล้วเหรอ
อาสา
เอาไปถูก
เจอค่ะ
เอ
เออแค่
เป็น
อ
นั้นแหละ
ไงพูดคุยอัปเดตกันยังไงบ้างคะ
ไม่มันมันจบแค่นี้จบสัมภาษณ์แล้วใช่ไหมคะ โอเค ไปละ
แล้วมีความแล้วมีความสุขไหมได้
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
take a moment กันด้วยด้วยกันหรือเปล่า
เออ
น่ารักสนุกค่ะ เพราะว่า ไปหาแม่ด้วย แล้วก็มีเพื่อนไปเที่ยวด้วย
อ่า เออ
เขาทำเขาทำหน้าที่เป็นไกด์พาเราไปเที่ยวยังไง
ถูกต้องค่ะ เป็นไกด์เก๋ แต่ไม่มีไกด์เขาเป็นไกด์ให้เรา
เก๋ เก๋มีไกด์
คือบอกเลยว่าภาษาเออไปเที่ยวยุโรปเนี่ยเขาไม่ได้คุยเหมือนเป็นภาษาอังกฤษล้วน ก็คือถ้าคุณไปเนี่ย มีเพื่อนไปอ่ะดี เออ เรา
เขาดูแลดีไหม
คะ
ดูแลดีไหม
เราดูแลกัน
เออ
แล้วเขารู้ใจเราดีไหม
คะ
เขารู้ใจเราดีไหม
เขารู้ใจเราดีไหม
เออ
เราใจดีไหม
เอ๊ะ
เขาเขาเป็นคนน่ารักค่ะ
เออ
มันมันมี
อ่ะ
อร่อยด้วย
อะไรอะไรอร่อยอีกแล้วอร่อยบ่อยมากเดี๋ยวก่อน
ค่ะบอกว่าคือหนูบอกว่าทริปเนี้ยหนูไปกินไปกินไปกินเยอะมาก เพราะว่าแบบนึกอะไรกันเราก็เฮ้ยเราไปกินร้านนั้นกัน เราไปอะไรอย่างนี้อะไรอย่างงี้
แล้วคุณคุณแม่ถูกใจไกด์คนนี้ไหมคะ
อุ้ย ตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วใช่ไหมเราไปแบบมีเป็น feel เหมือนเป็นเพื่อน แล้วก็แบบเจอแม่เจออะไรอย่างเงี้ย คือแม่เขาก็บอกว่าถ้าน่ารักแล้วเขาแบบ เขาแบบ เหมือนเป็น feel เหมือนเราคุยกันแบบเป็นเพื่อนที่ที่ที่เก๋อยากคุยด้วยอ่ะแบบมีฝึกภาษาหรืออะไร
อ่า
แล้วก็ทำให้เราแบบไม่ต้อง คิด
เอง
เออเหมือนวนๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบว่า ไปลุยๆแล้วก็ได้ภาษาได้อะไรอย่างงี้
สบายใจ
สนิทกันมากขึ้นไหมคะณวันนี้
ด้วย
เออ
ก็ก็สนิทกันเจอกันก็เป็นเพื่อนสนิทกัน
เพื่อนกี่เปอร์เซ็นต์ครับเป็นเพื่อนกันกี่เปอร์เซ็นต์ได้ เอ เพื่อนเล่น
คะ
เพื่อนเล่นเพื่อนเล่นกี่เปอร์เซ็นต์
เพื่อน เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
เออ
เอออย่าหาพูดอะไรไปนะคะ
มีไหมมี up up skill สถานะ up level
อื ม
เออ
เฮ้ยนั่นน่ะเป็นเรื่องของอนาคตอีกเหรอพวกคุณ
โอกาส
แต่รู้ตัวไหมว่าพอพูดถึงเขาเมื่อไหร่อาการออกเลยนะ
เออ
เรา
เออ
แววตรงแววตา
เราพูดถึงใครเราก็อาการออก
จริงเหรอ
จริงหนูพูดถึงพี่
เออ
เฮ้ยพี่
เออ
อ่าอีกแล้วอ่ะอ่ะ
แหม
อ่ะเลิกเลิกละ
เคยผมอีกแล้วเคยผมอีกแล้ว
เกิดอีกละ
ลักเลิกลักลักตลอดเลยอ่ะ
อ่า เออเออเออลัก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 นั่นเราอ่ะ
ก็ รู้สึกว่าดีค่ะ มีทั้งคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวพี่หรือเป็นเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวตอนนี้คือรู้สึกว่า
อืม
เออใช้คำว่าสูตรได้ไหม
โสดมีเจ้าของหรือมีคนจองอยู่
ใช้คำว่าโสด ใช้คำว่าโสดได้ไหมโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ
เฮ้ย
แล้วแล้วแล้วเขา
อ
แต่แต่มีคนคุย
โสดแต่
โสดแต่คุยได้คุยคุยได้หมดเลย
เขาเขาเขาเป็น number one ไหม
คุยแบบไหนคุยแบบไหน
คุยคุย
คะ
เขาเป็นเขาเป็น
ยังไง
number one ของเราไหม
คือตอนเนี้ยเราอะมีเพื่อนมีครอบครัวเรารู้สึกว่าเรา happy เรารู้สึกว่าถ้ายังไม่ได้ผูกมัดกับใครหรือยังเราต้องใช้เวลาเรื่องบางอย่างมันต้องใช้เวลา
อ่า
เพราะว่าการที่จะข้าม step บางอย่างไปอะพอเรามันแบบรีบๆหรืออะไรเราไม่มั่นใจอะมันจะเกิดอะไรตามมาเราไม่รู้วันเนี้ยเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นแล้วก็
เอาช้าแต่ชัวร์
ช้าแต่ชัวร์ถูก
ช้าแต่ชัวร์
อ่า
ต้อง ถูก
อ่า จีบได้สิ
โสดแต่จีบนี่ไงนี่ไงทุกคนน่ะลองจีบ
ไม่ใช่
เออ
ดู
อ่ะจีบติดด้วยใช่ไหมล่ะ
จีบจีบติดแล้วนะจีบติดแล้วนะ
จีบติดไหมล่ะ
แสดงว่าจีบติด
จีบติด
จีบติดแล้ว
นี่
นั่น
นี่ติดกันเลยนี่นิ้วชี้นิ้วโป้ง
เออ
อ่ะแล้วเราชวนเราชวนเขามาเที่ยวเมืองไทยอีกไหมคะ
ติดค่ะ ชวนค่ะชวน
เขามาไหมเขาจะมาเมื่อ
plan จะ
เขา
ไหร่
มีไหม
จะมาไหม
หนูไปเรื่อยปะ
พี่อยากเจอพี่อยากเจอ
อยากเจอเหรอ
เออ
เออพี่อยาก
อยากเจอ
เออ
หนูไม่อยากให้พี่เจอ
อะ
เหรอ
เออ
พี่ว่าเขาพี่ว่าเขาดีนะ
ยังอยากเจอเขาที่นี่เหมือนกัน
เออ
ชวนเขายังชวนเขายังล่ะชวนเขายัง
ชวนเขาหรือยัง
ชวนชวนค่ะชวน
อ่า
ชวนชวนอยู่อ่ะ
ว้าว
อ๋อ
ว้าว
ว้าว
ไปเลยอยู่
อ่ะทุกวันนี้ยังคุยกันอยู่ไหม กลับมาแล้วเนี่ย
โอ้คุยค่ะ เราเป็นเพื่อนกันเราคุยกันตลอด
คุยทุกวันเลยเหรอ
อัปเดตตลอด
ใช่อัปเดตอัปเดต
ขอขอ
ทักทายตอนเช้า
เพราะว่าเขาจะมีความน่ารักตรงที่ว่า เออเวลาคุยกันอัปเดตเขาจะถามว่าวันนี้เป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยหนูว่าแค่คุยกันประมาณแบบถามกันอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีคนอยากรู้เรื่องของเราด้วยเราก็อยาก
แต่คุยทุกวัน
แต่แต่พี่พี่อยาก
ห้าสี่
พี่อยากรู้พี่อยากรู้คุยกันตอนไหนเพราะ time zone มันต่างกันอ่ะ
จริง
เออ
เออ
ตอนตอนเราตื่นอะพี่ ตอนตอนเราตื่น
ตื่นเขากำลังจะนอน
แล้วเขาก็ยังไม่นอนอะจะได้คุยกัน
อ๋อ
แต่ถ้าเรานอนแล้ว แล้วเขายังแบบยังตื่นเราก็อาจจะไม่ได้คุยกัน
กันอ่า
ใช่ต้องหาเวลานะคะเวลาห่างกันห้าชั่วโมง
คุยคุยภาษาอะไรภาษาอังกฤษเยอรมัน
อุ้ย speak English ค่ะ
อ่า
ตอนนี้
Only English อ่ะ
นี
แสดงว่าตอนนี้ skill ภาษาอังกฤษเราคือแบบคล่องเลย
่ กูดเลยนี่
Oh, where you from? Where you from?
I
เอ่อ
I come from home.
I miss you กันบ่อยไหมคะ
เออ
คะ
I miss you กันบ่อยไหมคะ
Miss คือ
คิดถึงอะค่ะ
Miss you.
มิสมิสยูมิสยู
Miss you.
Yes.
Miss you.
Yes or no?
Yeah.
Away.
อ่ะเอา
Yes. No. Okay.
อ่า
ก็ได้แล้วแหละ
โอเคค่ะโอเคขอบคุณค่ะเก๋ไก๋ ค่ะ
Thank you very much ค่ะ
Thank
Thank you very much.